กองบังคับการสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับกองกิจการต่างประเทศคดีอาชญากรรมระหว่างประเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายเดวิด สจวต อามิทาดอายุ 62 ปีสัญชาติอังกฤษ ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีหญิงไทยเสียชีวิตอย่างปริศนาในประเทศสหราชอาณาจักรเมื่อปี 2547 กรณีนางลำดวน สีกันยาหรือสตรีแห่งขุนเขา โดยสามารถจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา จากการตรวจสอบพบว่านายเดวิดได้หลบหนีจากประเทศอังกฤษและพักอาศัยอยู่ประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานาน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนติดตามหาตัวจนทราบว่าพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 46/1 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองกาญจนบุรี โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นบุคคลซึ่งมีพฤติการตามมาตรา 12 วงเล็บ 7 แห่งพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง พุทธศักราช 2522 และได้อนุมัติเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร ก่อนควบคุมตัวส่งสถานกักกันคนต่างด้าวเพื่อรอผลักดันออกนอกประเทศต่อไปสำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2547 กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินเขาในอุทยานแห่งชาติยอร์กเชียร์เดลประเทศอังกฤษได้พบศพหญิงสาวชาวเอเชียในลำธารสายหนึ่งใกล้กับเขาเพนนิเกนในสภาพเปลือยครึ่งท่อนนอนคว่ำหน้าไม่สวมรองเท้าในมือสวมแหวนแต่งงานโดยขณะนั้นตำรวจอังกฤษไม่สามารถสืบทราบว่าศพหญิงดังกล่าวเป็นใครชาวบ้านจึงนำศพของเธอไปฝังไว้ที่สุสานในพื้นที่และตั้งชื่อให้เธอว่าสตรีแห่งขุนเขา กระทั่งในปี 2562 ตำรวจอังกฤษได้รื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาสืบสวนใหม่พบว่าสตรีแห่งขุนเขาเป็นหญิงสาวชาวไทยจากจังหวัดอุดรธานีครอบครัวของเธอที่ได้ออกมายืนยันพร้อมผลตรวจ DNA ว่าศพนิรนามที่ถูกพบเมื่อ 15 ปีก่อนคือนางลำดวน สีกันยาได้แต่งงานกับนายเดวิด อามิทาดและย้ายไปยังสหราชอาณาจักรในปี 2534 ก่อนขาดการติดต่อกับครอบครัวตั้งแต่ปี 2547 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่นักเดินเขาพบศพของลำดวนซึ่งทางครอบครัวได้ประสานกับเครือข่ายหญิงไทยในอังกฤษและนำอัฐิของเธอกลับบ้านเกิดได้ในที่สุดนางจุมศรีมารดาของลำดวนเล่าว่าลูกสาวเคยโทรศัพท์มาบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นประจำและในปี 2547 ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ลูกสาวถูกพบเสียชีวิตโดยลูกสาวได้พาครอบครัวกลับมาเยี่ยมบ้านและหลังกลับไปอังกฤษได้1 เดือนได้โทรศัพท์มาบอกว่าสามีไม่ให้เงินใช้และขาดการติดต่อเรื่อยมาหลังเกิดเหตุดังกล่าวนายเดวิดสามีของนางลำดวนได้เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยทำงานอาชีพครูสอนภาษาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีโดยนายเดวิดปฏิเสธตลอดมาว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาแต่อย่างใดซึ่งทางตำรวจไม่ปักใจเชื่อคงเดินหน้าสืบสวนสอบสวนต่อกระทั่งมีการออกหมายจับนายเดวิดในที่สุดซึ่งทางตำรวจไทยจะควบคุมตัวนายเดวิดไว้ 48 ชั่วโมงระหว่างการเพิกถอนวีซ่าก่อนเข้าสู่กระบวนการผลักดันออกนอกประเทศและส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศสหราชอาณาจักรต่อไป